สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพังทองชุมของเรานะคะ แม่แม่ เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาทัวร์ตามบ้านเหมือนเดิมนะคะแม่ แม่แก้วยืนรอกินกล้วยนะคะ <laughs> น้องๆเขาไปเอากล้วยมาป้อนค่ะ เข้ามาวันนี้ก็ไม่ค่อยอยู่นะคะ แม่ๆไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเลยค่ะ ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ แถวนี้จะเป็นป่าอ้อยนะคะแม่ๆเป็นป่าอ้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยู่นะคะ ก็จะไปตัดอ้อยนะคะ ตอนกลางวันน่ะจะไปตัดอ้อย ก็ไม่มีใครอยู่ค่ะ ส่วนมากก็ ค่ำๆถึงกลับนะคะ รอนะคะ แม่แก้วรอกินกล้วยกับ น้องนะคะ น้องๆไปเอากล้วยมาให้อยู่ค่ะ เข้ามาแถวนี้ก็ได้กินกล้วยนะคะ กล้วยเยอะ กล้วยเยอะมากเลยค่ะแม่ๆกล้วยเยอะมาก ยืนรออยู่ค่ะยืนรออยู่ตัวเล็กๆไปเอากล้วยอยู่นะคะ ยังไม่มา เป็นอ้อยนะคะ ไปตัดอ้อยนะคะเพิ่งมา <laughs> กล้วยหมด <laughs> กล้วยหมดเพิ่นว่าได้แต่อ้อยจ้าได้อ้อยก็ดีละจ้านั่น จ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ น้องๆว่าจะไปเอากล้วยมาให้แต่กล้วยหมดค่ะก็เลยได้กินอ้อยแทนนะคะแม่แก้วก็เลยได้กิน อ้อยแทนได้กินของหวานแทนนะคะแม่ๆ <laughs> กล้วยหมดก็เลยได้กินอ้อยนะคะได้กินของหวานแทนนะคะแม่ๆเข้ามาตามบ้านก็เงียบนะคะแม่ๆเงียบมากเลย แถวนี้จะเป็นป่าอ้อยนะคะไม่ค่อยมีคนอยู่ค่ะ <laughs> เงียบนะคะเงียบมากๆค่ะ <laughs> ตัดอ้อยหมดแล้วจ้าไปตัดอ้อยหมดแล้ว <laughs> ลูกหลานรอดสร้างเด้อแม่เด้อ แก้วหมานนะคะได้กินกล้วยวันนี้ <laughs>
บ่ครับบ่เป็นหยังดอก
มาแล้วค่ะได้กินกล้วยนะคะ แม่เอากล้วยมาให้นะคะ
ดูว่าอย่าง
กินเป็นเครือเลยจ้ะกินเป็นเครือเลยแถวนี้กล้วยเยอะนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านเท่าไหร่นะคะเงียบค่ะ นานๆถึงจะเจอนะคะจะเจอ คุณแม่สักท่านนะคะ แต่ก็มีกล้วยมีอ้อยกินนะคะแถวนี้เยอะแยะคุณแม่เราก็ป้อนกล้วยป้อนอ้อยตลอดเลยค่ะถ้าเจอนะคะถ้าเจอก็หมานค่ะถ้าเจอก็หมานได้อิ่มค่ะ <laughs> หมานนะคะได้พริกเขียวนะคะคุณแม่ทำบุญนะคะ ได้พริกเขียวค่ะแม่แก้วมันหมานนะคะวันนี้ได้พริกเขียวได้กินกล้วยได้กินอ้อยเต็มเลยค่ะแถวนี้เมืองเลยเป็นป่าอ้อยนะคะ แม่ รอดได้อยู่จ้ารอดได้อยู่แม่99 บาทค่าคู่ค่าค่ายเพื่อนรอดได้หมดครอบครัวจ้ะ คุณแม่ไม่กล้ารอดนะคะ มาอีกแล้วนะคะ คุณแม่ให้อ้อยนะคะ ตัดอ้อยนะคะ
อย่าไปตัดเอาดอกแม่
อันนี้มีดมึงเจ้าตัดอ้อยให้เพื่อนกินแน่น่ะ
ตัดอ้อยให้เพื่อนเนี่ย
<laughs> มานะคะ คุณแม่ให้ตัดอ้อยให้นะคะ แม่แก้ว
สร้างมันแล่นออกมา
ครับครับ ไหนนั่นตัดอ้อยเนี่ย
ตัดอ้อยให้เพื่อนกินแน่อันนี้มีด บักหลาบ่มาแต่ท่านมาแต่หน้าเนาะนี่
ที่หลาคือมาก่อนกันอ่ะ
หลานอนอยู่หน้าอยู่บ้าน
คุณแม่ท่านใจดีนะคะ ให้อ้อยนะคะ ให้ตัดอ้อยนะคะ ก็เข้าทัวร์มาก็เงียบนะคะ เงียบแต่ก็มีคนอยู่เป็นบางบ้านก็อยู่นะคะ ก็เจอคนก็อิ่มนะคะ ถ้าเจอคุณแม่ท่านไหนที่อยู่บ้านแม่แก้วก็อิ่มนะคะ ได้ทั้งกินทั้งกล้วยทั้งอ้อยจ้ะ มีทั้งติ๊บด้วยนะคะ พริกเขียวนะคะ ได้พริกเขียวคุณยายทำบุญให้ไปไว้ซื้ออาหารให้แม่แก้วนะคะ แถวเมืองเลยก็มีกล้วยมีอ้อยเยอะนะคะ เมื่อวานแม่แก้วกินกล้วย กินไม่หมดนะคะ เมื่อวาน แต่เอา ทาตัวเองนะคะ อิ่มแล้วก็เล่นทาตัวเองนะคะ วันนี้ก็เยอะแยะค่ะ ทั้งกล้วยทั้งอ้อยนะคะ ถ้าเจอแม่ๆนะคะ แต่ส่วนมากท่านก็จะไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ จะไปตัดอ้อยกันค่ะ คุณแม่ให้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้แม่แก้วของเราค่ะ ทีมงานแม่แก้ว ก็จะสู้ต่อไปนะคะ คุณแม่บอกว่ามี มาแล้วนะคะ รอบก่อนนะคะ <laughs> จ้าจ้ามาเอาติปให้คุณยายเนี่ยคุณยายเสียเอาติปให้
เจ๊
จ้ามามามา คุณแม่จะให้ติปนะคะ ให้พริกเขียวแม่แก้วนะคะ ให้พริกเขียวนะคะ คุณแม่
โอ้เด็กใส่กำไรงามแท้คือเอาอีเนี่ยว่ากำไรนั่น
พอละละ
จ้า
วันนี้แม่แก้วก็ได้ทั้ง อิ่มได้ทั้งอ้อยได้ทั้งพริกเขียวนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านค่ะ ถ้ามีคนอยู่บ้านก็แม่แก้วก็ทั้งอิ่มนะคะ อิ่มค่ะ จ้าจ้าจ้าโอ้โทษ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 